สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องครับ มาเรียกเอางัวงามพันธุกรรมดีราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้องพบกันอีกครั้งนะครับกับข้อของพ่อออสอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผมบ่เสียเวลาครับทักทายกับพ่อออสครับผมพ่อออสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านครับวันนี้ก็ได้สินค้ามาแค่นี้แหละครับผม
<laughs> วันนี้แต่ว่ามีแต่ตัวดีๆนะพ่อเนาะ
หายากหลาย ครับ
ครับแต่ว่างัวเริ่มหายากแล้วพ่อเนาะ
เริ่มหายากครับ
ครับผมพิกัดบ้านไหนครับ
พิกัดบ้านเมืองแรงนะครับหมู่สี่ตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผม
ช่องทางติดต่อก็ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ครับอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด ห้า เก้า หก สี่ สามครับ เฟซบุ๊กก็โชคมีชัยฟาร์มภาษาไทยครับ
ครับผม การรับประกันเป็นยังไงครับผม
การรับประกันกับสากลทั่วไปครับสิบห้ามือครับ
สิบห้าวันเนาะขาตกขาถอนหน้าด่างหางดอกซี่โครงสุดนี่เนาะ
ครับผมขาตกขาถอนหน้าด่างหางดอกครับผม
ภายในก็รับประกันว่าสิบห้ามือเนาะ
ภายในก็รับประกันครับ
การขนส่งเหรอครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานแต่ว่าส่งในทั่วไทยเนาะ
ครับผม ครับส่งได้ทั่วไทยครับ
พี่น้องภาคเหนือภาคกลางใต้ออกตกอยากได้โทรมานะครับ ส่งได้ทุกที่นะครับทั่วไทย เอาชุดแรกแห้งหมานไปคมไหนก่อนพ่อ
ชุดแรกแห้งมันเอา อันกัดเลยครับ
เอานี่เนาะเอาใหญ่ๆยักษ์เลยเนาะ
ครับ ครับใหญ่ๆยักษ์ๆเลยครับ
เอาพี่น้องถามกันกันมาหลายนะครับอยากได้สายกัดตีเลือดสูงๆพันธุกรรมดีๆตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ลูกเพื่อนที่นั่น
ลูกเพิ่นครับ
บาดขาลูกขึ้นใหญ่คือแทนก็
<laughs> ลูกซ้ำ
ลูกได้จักเดือนแล้วพ่อ
ลูกได้เดือนกว่าๆนี่ครับ
ลูกได้เดือนกว่าพี่น้องเป็นแม่กัดไส้ร้อย มันเป็นร้อยห้าสิบคนที่ว่า
ร้อยห้าสิบเหรอครับ
สูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ลูกตัวผู้ ลูกได้จักเดือนครับพ่อ
ลูกได้เดือนกว่าๆนี่แหละครับ
เดือนกว่าๆป้าพี่น้องเบิ่ง
ครับต้องขาซ้ำเสา
น่าจะผสมกับ บีบมาเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมก็บีบครับ
อ่ะพี่น้องเบิ่งพันธุกรรมของเพิ่น ลูกได้เดือนกว่าๆอ่ะ พี่น้องแม่ไซส์ใหญ่นะครับแม่กัดนะครับแล้วก็ลูกเป็นลูกตัวผู้อาจจะเป็นลูกผสมกับบีบมาสเตอร์มาได้เดือนกว่าๆแม่สูงร้อยห้าสิบ
ครับผม
เป็นลูกตัวที่ไหนครับผม
ลูกตัวที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่สองครับเอาไปหาสายนี่ครับสายขุนสายเนื้อครับใหญ่ไว้ ราคาเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้ที่สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สามหมื่นหนึ่งพันบาทพี่น้องที่เด็ดเลยแม่เพิ่นก็ใส่ใหญ่ แต่ราคาเนื้อแม่ก็สิบ่สองหมื่นกว่าติบ่
<laughs> ครับ
อ่ะพี่น้องมึง แม่สูงร้อยห้าสิบนะครับ
ลูกนี่ เป็นพ่อพันธุ์เลยครับลูกเก่งครับ
อ่านี่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ลูกก็ตัวดีนะพ่อเนาะ
ครับผม
แค่เดือนก็กว่าพี่น้องอ่ะประมาณเดือนสองเดือน ผสมแม่ไอ้ลูกไส้เพิ่นผสมบีฟมาสเตอร์มา
ครับ
สามหมื่นหนึ่งพันบาท เป็นราคาห้อง
ครับราคาห้องครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับต้องฟรีอีกครับ
ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานนะครับใครกำลังหาแต่ว่าลูกรับประกันว่าขาใหญ่แห้งครับพี่น้องมึง
<laughs>
ลูกสีดี ไปอยากได้เป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงในอนาคตครับนี่ตัวดีๆแบบนี้หายากครับ อ่ะ ทรงลูกดีครับพี่น้องอ่ะ นี่ที่เด็ดเลยสามหมื่นหนึ่งพันบาท ชุดต่อไปครับอ่ะตัวต่อไปตัวที่สองครับพี่น้อง เอาแม่ลูกให้พี่น้องเบิ้งเอาแบบ ปันสร้างน้อยนะพ่อเนาะ
ครับ
อ๋อมาตันกันแต่
ดูกหมูเลยครับแม่น
เป็นงัวดูกหมูครับ ตันตันพี่น้องปลามาเป็นงัวกระทิ่งหมดละ อันนี้ลูกเพิ่นที่พ่อ
ครับลูกเพิ่นครับ
ลูกเพิ่นก็ย่างหนาเลย
ลูกหนาครับ
ลูกเป็นจักมือจักเดือนแล้วคือเป็นตาหักแต่
ลูกประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับ
ลูกได้เดือนนึง
ครับ
อ๋อเบิ่งนี่น้องมึงเลี้ยมโตไหมหนาได้แม่ครับ
น้ำนุ่มดีครับ
เป็นเป็นลูกตัวที่ไหนพ่อ
ลูกตัวสองครับ
ลูกตัวสองเนาะ
ครับ
สะอ่อนลูกครับเป็นตัวแม่ขึ้นสิคักเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เบิ่งลูกครับลูกตัวผู้นะครับพี่น้อง
แม่ก็ยาวลึกดูกหมูครับ
อ่ะ แม่กันหนาครับเป็นงัวดูกหมู อ่ะหนาอยู่อยู่ แม่สูงร้อยเท่าไรพ่อตัวนี้
สูงกับประมาณร้อยสี่สิบครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบเป็นลูกตัวที่สอง ลูกประมาณเดือนสองเดือนด้วยกัน ป้าแต่ละโต ราคาเท่าไรพ่อพวกนี้
เปิดไว้สามหมื่นสี่พันบาทครับ
สามหมื่นสี่
ครับ
อันนี้คือราคาห้อง
ครับแต่แม่มันก็เนื้อ
พี่น้องเบิ้งผมอยากให้เบิ้งท้ายครับพี่น้องเบิ้งท้ายท้ายขาใหญ่
เนื้อแน่นปึ๊กเลยครับ
นี่ครับ หนาครับ
หนาครับ
เป็นงวดดูกหมูนะครับพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าลูกก็ยังหนาเนอะพ่อเนาะ
ครับโอ้ลูกไว้สองสามเดือนเบิ่งบ่ได้หรอกครับ
ลูก ลูกพี่น้องเบิ้งเบิ้งลูก สามหมื่นสี่พันบาทนะครับเป็นราคาร้อง มีแต่ลูกตัวดีๆนะครับพี่น้องมีแต่ลูกตัวดีๆคืออนาคตพอพันเบิดเลยครับนี่ ลูกเพิ่นหนาอยู่ๆแบบนี้ แม่ติดใจลูกงามๆครับเป็นตะเกียบไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับพี่น้อง สามหมื่นสามหมื่นสี่แล้วพอเนาะ
ครับสามหมื่นสี่พันบาทครับ
สามหมื่นสี่ต่อรองได้ครับพี่น้องต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ ถือว่าพันธุกรรมดี เบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น นี่ครับพี่น้องลูกสาวลูกชายนะครับพี่น้องลูกชายเพิ่น นี่ โอ้หนาอยู่หนาอยู่พี่น้องเบิ้ง โอ้เป็นตาหักครับเป็นตาหัก เอาชุดต่อไปครับพี่น้อง
คือจะไปแม่ลูกนี่ครับ
งามงามงามพี่น้อง ป๊าดคอไหม อ่อนซ่อนข้อมันพี่น้องผมว่ามันอาจจะเป็นลูกผสมบีบมัตเตอร์มากคนละตัวนี้ นี่ครับ ตัวต่อไปเป็นโคมที่สามพี่น้องเอาเข้าสู่โหมดแม่ลูกลูกตัวเมียสวยๆไอ้ลูกงามๆครับ เป็นแม่ลูกลูกสาวนะพ่อเนาะ
ครับลูกสาวครับ
ลูกลูกสาวพ่อไดครับตัวนี้
ลูกสาวพ่อหลอดแล้วครับแต่ว่าค้นหาใบให้บ่เห็นไหมครับ
น่าจะทับหลอดแล้วเนาะ
ครับยายมันจำบ่ได้
อ่ะยายเพิ่นจับบ่ได้เจ้าของจำบ่ได้แต่ว่าลูกเลี้ยมตัวงามครับ
ครับ
อ่ะนี่แม่ลูกลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับลูกมัน
ห้าเดือนครับ
ลูกสาวประมาณห้าเดือน
ครับ
เบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอา เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองลูกสาวห้าเดือน แม่เพิ่นทับไหมครับ
แม่เพิ่นผสมได้หนึ่งเดือนแล้วครับ
แม่ผสมได้หนึ่งเดือนสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกบวกอ่ะพี่น้องเบิ่งลูกสาวหลังแตกๆลูกสาวได้ห้าเดือน
ครับ
โอ้ใจลูกงาม
ได้ลูกงามครับ
มือนี้มีแต่โคมงามเนาะ
ครับผม
เอาใส่โต๊ะก้อนไหนก้อนครับพี่น้องจุดตั้งฟาร์ม โคมที่สามราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหมื่นสี่พันบาทเท่านั้นครับ
เอาราคาเดียวกับตัวผู้เนาะ
ครับครับ
สามหมื่นสี่ตอนนี้ตัวแม่นะครับพี่น้องมักโคมไหนเลือกเอาถูกตัวละหมื่นกว่าบาท คือว่าเป็น ง่วงงามพี่น้องพันธุกรรมดี
ส่งลูกดีครับ
ให้ลูกงามทุกโตเลยครับสามเบอร์แรกนี่พี่น้องเบิ้งโคมนี่ก็สามหมื่นสี่ โคมนี่สามหมื่นเอ็ด
ครับ
อ่ะโคมนี่สามหมื่นสี่ครับพี่น้อง นี่โคมนี่ก็สามหมื่นสี่พันบาท ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ส่งฟรี
ครับ
ทั่วภาคอีสาน อ่ะราคาตรงกันกับส่งฟรีในทั่วไทยพี่น้องอ่ะนี่สามหมื่นสี่แม่ลูกเทพๆครับสวยๆครับ
ครับผม แดงแดงแดงเลยครับ
อ่าหนาดีเรียมตรงงามครับ ถูกเฉลี่ยแล้วก็ถูกตัวละหมื่นเจ็ดครับพี่น้องราคาก่อนต่อนะครับแถมส่งฟรี
ครับ แต่ลูกมันก็หมื่นกว่าบาทแล้วครับ
ตลูกกับหมื่นกว่าบาทแม่กับหมื่นกว่า
ครับ
อ่ะตีราคาเนื้อแล้วครับพี่น้องแต่ว่าแม่เพิ่นผสมให้แล้ว อ่ะชุดต่อไปครับ อ่าชุดต่อไปเป็นแม่ลูกโคมที่สี่ครับพี่น้องอันนี้ก็ลูกสาวสวยๆครับหนังย่นย่นอ่ะเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ
ครับผม
ลูกลูกสาวพอไดครับตัวนี้
ลูกลูกโหลดขึ้นครับลูกไอ้
อันนี้ก็ลูกหล่อเนาะแต่บ่มีใบพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นตัวเอา
ครับ มีมีอยู่ครับแต่ว่าอยู่ในบ้านครับผมผมผมเฝ้าครับ
อ๋อตัวนี้มีใบเนาะ
ลูก
อ่าตัวนี้มีใบแต่ว่าจำซื้อว่าได้นะครับพี่น้อง
อเมริกันครับ
อ่าลูกสาวอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าได้เจ็ดเดือนครับพ่อ
เอามาเอามาเอา ครับครับ ได้ห้าเดือนครับ
ได้ห้าเดือนพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังเลี่ยมโตเพิ่นสวยๆเป็นลูกตัวที่
ตัวตัวตัวแรกเลยครับ
อันนี้ลูกแรกเนาะ
ครับผม
อ่าแม่สดลูกสวยให้ลูกงามครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น อ่ะ ลูกสาวห้าเดือนแม่สูงร้อยเท่าไหร่พ่อ
แม่สูงร้อยประมาณสี่สิบบวกขึ้นกันครับ
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกบวกพี่น้องเบิ้ง ง่วงงามเอาไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์สวยๆคมนี้ราคาเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้สามหมื่นสี่พันบาทเพื่อนครับ
เอาราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวกันครับ
อ่าพี่น้องวัวราคาเดียวทุกโคมเลยเบียนเบียนโคมแรกครับ โคมนี้กับสามหมื่นสี่ โคมนั้นโคมสองโคมสามกับสามหมื่นสี่
ครับผม
ยังไม่ถึงพ่อแสนนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าสามโคมโคมที่สองถึงสี่นะครับ โคมนี้ สามหมื่น สี่พันบาทครับพี่น้อง ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับ อ่าชุดต่อไปครับพ่อ ตัวต่อไปเป็นเบอร์ที่ห้านะครับเป็นเบอร์ที่ห้าเป็นแม่แดงโบทครบเครื่อง สถานะเป็นไงพ่อตัวนี้
แม่ท้องแปดเดือนครับ
เป็นทองแก่
ครับท้องแปดเดือนที่เขาเก้าเดือนแล้วครับ
ท้องแปดเดือนจะเข้าเก้าเดือนเอาสำหรับใครที่ต้องการอ่างวดทองแก่ๆครับไปร่อลุนเพจล่อกินนอง ท้องพ่อใดครับตัวนี้
ท้องช็อกโกแลตครับ
อันนี้ท้องช็อกโกแลต
ครับ
แม่กระแดงพ่อกระแดงพี่น้อง เป็นเป็นตัวลูกตัวเทพ่อนี่
ลูกแรกเลยครับ
เอาแม่ท้องแรกเลยเนาะ
ครับ
อ่ะแม่ท้องแรกครับพี่น้องแม่สดเลยอ่ะเป็นงัวสาวท้องแรกท้องแปดเดือน กับพ่อช็อกโกแลต ความสูงร้อยเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสี่สิบอยู่ครับ
อ่าความสูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับ
เป็นเบียดร้อยสี่สิบครับ
สำหรับใครที่หาแม่สาวท้องแรกครับแก่ๆโค่นหางใหญ่เลยพี่น้องโค่นหางหมดใหญ่เลย
เดี๋ยวก็คลอดแล้วครับ
ครับนี่เอาไปล่อลุ่นเพจล่อกินน่องตำนี้บ่มีนะพ่อเนาะ
ครับรับประกันตำนี้ครับ
อ่า ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
เอาเบาๆสองหมื่นห้า
ครับ ครับผม
ต่อรองได้
ครับผม
ส่งฟรี
โซฟาอีสาน
ทั่วภาคอีสาน
ครับผม
อ่ะราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทยซื้อบางมื้อนี้เป็นราคาที่ เป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องแล้วกันเนาะเพราะว่าทุกโตทุกโคมพี่น้องราคาพ่อสื่อพ่อตอทุกโตเลย ที่สำคัญส่งฟรีพร้อมนะครับ สองหมื่นห้าพันบาทนะครับวัวท้องแปดเดือนกับพ่อช็อกโกแลต
ครับผม
อ่ะแดงโบ๊ทครบเครื่องประกันตำหนินะครับพี่น้อง ถือว่าสวยครับพี่น้อง บ่มีด่างบ่มีแป้วเลยเนาะ
ครับผม
อ่าด่างแป้วบ่มีครับ แดงทั้งตัวนะครับตัวนี้ สองหมื่นเล็บดีอ่ะนี่ครับ สองหมื่นห้าพันบาทนะครับโคมนี้ อ่ะชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปครับพี่น้องที่เด็ดสำหรับผู้ใดที่อยากได้งัวใหญ่ครับฟีบใหญ่ๆ ตัวนี้เป็นสถานะเป็นไงครับบอก
วัวแยกลูกครับแต่ว่าผสมไปแล้วครับ
เป็นแม่แยกลูก แต่ว่าใส่ยักษ์เลย
ครับใส่ยักษ์เลยครับ
ปานเลือดร้อย
ครับ
<laughs> ใหญ่แห้งครับพี่น้องสูงร้อยเท่าไรพ่อตัวนี้
ประมาณร้อยห้าสิบบวกบวกอยู่ครับ
อ่าตีต่ำๆไปที่ร้อยห้าสิบบวกครับเป็นแม่แยกลูก เฟรมใหญ่ครับพี่น้อง
ครับเฟรมใหญ่
ผสมไม่พอตัวนี้
ผสมได้เดือนกว่าๆแล้วครับ
ผสมได้เดือนกว่า
ครับ
อีกว่าโดนในตรวจท้องแล้วได้แล้วเนาะ
ครับอยู่พอดนในเตือทองครับ
อ่าไปรุ่นเอาพี่น้อง คันตรวจท้องมาแล้วมันจะเป็นอีกราคาหนึ่งให้พี่น้องไปรุ่นเอา ตัวนี้เคยมีลูกมาจากตัวพ่อ
ตัวเดียวครับ
เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะอ่ะแม่สดอยู่ดีอ่ะสดดีพี่น้อง
ครับลูกแยกไปครับครับ
หนอกว่ามันงวบผูครับพี่น้องเบิ้งหนารอ สูงประมาณร้อยห้าสิบเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น ใครอยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ สีสองฟังเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับผมสีสองฟังเหมือนกัน
อ่ะพ่อจุงจุงให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม อ่านี่อ่ะ อ่ะ นี่ครับ ใหญ่ครับพี่น้องสูงร้อยห้าสิบผสมให้เรียบร้อยอันนี้ผสมพ่อได้ครับพ่อ
ครับ ผสมช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตได้เดือนกว่าเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้พ่อเปิดราคาเท่าไหร่พ่อใหญ่ๆยักษ์แบบนี้
เปิดที่สี่หมื่นสามพันบาทครับ
สี่หมื่นสามพันบาท
ครับผม
อันนี้ สมัยแตะก่อนก็แสนกว่านะพ่อเนาะ
แสนกว่าครับ
อันนี้
แสนกว่าครับ
อ่าสี่หมื่นสามครับเป็นราคาห้อง ต่อรองได้
ครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันก็
ครับ
ส่งฟรีได้ทุกหมองครับพี่น้องอยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆอ่าเล็บดีนะพ่อเนาะ
ครับผม
เล็บดีนมซี
ครับ
เบิ่งเนื้อหนังต้นโตครับ งัวเฟรมใหญ่เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้อง
สดๆครับ
แต่กี้บ่มีเงินแสนก็แสนหนึ่งก็จับมาได้แล้วพ่อตัวนี้เนาะ
ครับผม
<laughs> ก็แสนหนึ่งก็บ่ได้ อ่าบ่ขายให้ได้ครับตัวนี้ นี่ครับ สี่หมื่นสามพันบาทเป็นราคาร้อง ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องใครชอบวัวใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆแบบนี้เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
ครับ
ตำหนิไม่มีนะครับ ไงครับน้องพ่อเนาะ
ครับง่ายครับ
<laughs> เอาชุดต่อไปครับพ่อ อ่า ตัวต่อไปครับอ่าใครกำลังหาหัวสาวครับแดงๆพี่น้อง แดงเบิดตัวเลยเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ลูกสาวพ่อได้พ่อ
ลูกช็อกโกแลตครับ
ตัวนี้ลูกสาวพ่อช็อกโกแลตได้จักเดือนละครับ
สองปีสองปีครับ
สองปี
ครับ
เป็นงัวสาวพร้อมผสมเนาะ
ครับผม
อ่าแดงโบดครบเครื่องครับพี่น้องสูงร้อย
ร้อยสามสิบกว่าหรือว่าส้นร้อยสี่สิบพุ่นเหรอครับเนาะ
อ่าร้อยสามสิบห้าบวกถึงร้อยสี่สิบเนาะ
ครับใช่ร้อยสี่สิบอยู่หรอกครับ
อ่ะเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องเป็นงัวแม่สาวลูกสาวช็อกโกแลต ใครชอบสีแดงๆครับว่าแดงตะแขวครับตัวนี้ พ่อเปิดราคาเท่าไหร่พ่อตัวนี้
เปิดไว้ที่สองหมื่นสามพันบาทครับ
เอาเบาๆสองหมื่นสามพันบาทพี่น้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์
ครับผม
แต่รับประกันว่าสีนี่
เม็ดสีสุด
บ่แดงตะแขว
ครับ
<laughs> เม็ดสีดีครับนี่เอาไปคุ้มสีได้เลย สองหมื่นสามพันบาทเป็นราคาร้องนะครับต่อรองได้แล้วก็ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับส่งได้ทั่วไทย
ครับ
สีสองฟังเหมือนกันนะพ่อ
เหมือนกันครับว่ามีตำหนิว่ามีด่างเลยครับ
สีสองฟังเหมือนกัน ไม่มีจุดมีด่างมีแป้วนะครับอันนี้คือรับประกันว่าสีแดงทั้งตัว
ครับ
สองหมื่นสามพัน บาทครับนี่สวยๆเลยนมสีไม่มีติ่ง อ่ะสูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดถึงร้อยสี่สิบแล้วครับพี่น้องอ่าประมาณนะครับ
ครับ
อ่ะชุดต่อไป อ่ะชุดต่อไปนะครับสำหรับเกษตรกรที่อยากได้ควายเผือกไปเลี้ยงครับพี่น้อง มันแฝดพอมันคือกันแท้
บอกครับ
อ่ามันคือทอกันนะแท้
มันใหญ่มานับกัน
มาน้ำกันทีนี่
ครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อายุจะเข้าปีเศษๆนี่แหละครับ
ประมาณ กำลังสิเข่าปีเนาะเป็นเป็นตัวแม่ทั้งสองเลยบ่
ครับ เป็นตัวแม่ทั้งสองครับ
ตัวเมียทั้งสองครับเป็นควายเผือกนะครับอ่า น่าจะเกิดจากพ่อดีเนาะ
ครับ
ตัวนี้มีใบป่ะพ่อ
บอครับตัวนั้นเกิดพ่อดีอยู่ลูกลูกพ่อหลอดอยู่ครับแต่ตัวนี้พ่อบ้านครับ
โอ้ อันนี้พ่อบ้านๆตีเวทพ่อบ้านเลย
ครับ ครับผม
ครับอ่ะ เป็นตัวเมียทั้งสองตัวนะครับสำหรับผู้ใดที่อยากได้เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เป็นควายเผือกสองตัว สวยๆ สูงขนาดจะร้อยเท่าไหร่พ่อตัวนี้ ร้อยเศร้าเนาะ
ครับ
ประมาณร้อยเศร้าประมาณร้อยเศร้าครับ เปิดยกหรือเปิดแยกพ่อ
เปิดยกครับ
เปิดยก สองตัวเลย
ครับ
อ่าควายเผือกสองตัวตัวเมียสวยๆ ราคาเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับนี่สามหมื่นเก้าเป็นควายเผือกครับพี่น้องควายมงคล สามหมื่นขี้ได้พร้อม
ซื้อได้พร้อมเลยครับ
<laughs> เชื่องครับพี่น้องรับประกันความเชื่องอ่านี่
ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับอ่ะ พี่น้องนี่เบิ้งเล็บเบิ้งหยังครับ อ่ะนี่ครับ นี่สวยๆครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับอายุประมาณจะเข้าปี
ดีเสร็จแล้วครับ
สองตัว
ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้
ครับ
ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องส่งได้ทั่วไทยนะครับ สวยๆเลย สามหมื่นเก้าพันบาทครับซื้อไว้เป็นเงินเก็บเงินออมซื้อไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ อ่ะชุดต่อไปครับ อ่ะพี่น้อง อ่าพออดว่าเบิร์ดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ตัวนี้หาง่วยากหรือเปล่าเนาะ
หาของยาก ครับผม
หาง่วยยากง่วตัวดีๆตัวเก่งหายากพี่น้อง นี่ครับไปมักสนใจก็เขามาเลือกมาชมมาเลือกเอาครับพี่น้องมาต่อเอาหนาคอกยังในราคาถือครับผมอ่าแต่ว่าก็ส่งในทั่วไทยนะครับพี่น้องภาคเหนือภาคกลางใต้ออกตกอยากได้โทรมาสอบถามเอาเอาได้ครับผมสุดท้ายฝากเบอร์อีกรอบนะครับพ่อ
ครับเบอร์ที่ช่องทางที่ติดต่อได้ก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ครับอีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์
ครับผม
เก้า สาม สอง แปด ห้า เก้า หก สี่ สามครับ
ครับผม
ไอ ดี ไลน์ก็ เอ้ยเฟซบุ๊กกับโชคมีชัยฟาร์มครับภาษาไทยครับ
หรือเข้ามาชมในของในฟาร์มเลยนะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าสำหรับวันนี้โชคๆมานครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม